สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพ วันนี้หนูจะมา present เรื่องถังขยะอัจฉริยะค่ะ โดยสมาชิกจะประกอบไปด้วย 1. นางสาวภาวินี ดินวงศ์ 5810460989 2. นางสาววชิราภรณ์ เอี่ยมวงศ์ไพบูลย์ 5910460780 และนางสาว Natthida Jomsak 6010460431 ค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ เอี่ยมวงศ์ไพบูลย์ จะมาพูดในส่วนของ part แรกกันก่อนนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย 1. ปัญหาการหาที่จอดรถค่ะ 2. ปัญหาปริมาณขยะ 3. ปัญหาอินเทอร์เน็ตภายในมหาวิทยาลัย 4. ปัญหาน้ำขัง น้ำเสีย 5. ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็น 6. ปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางในมหาวิทยาลัยค่ะ ปัญหาขยะภายในมหาวิทยาลัยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในปัจจุบันนี้ค่ะ เราจะทำการศึกษาชนิดและหาปริมาณขยะภายในมหาวิทยาลัยค่ะ 1นะคะ จะเป็นการศึกษาโดยการเก็บรวบรวมข้อมูล ในปัจจุบันจะทำการศึกษาโดยเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ จากการสำรวจและสอบถามจากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยนะคะ และข้อมูลทุติยภูมิ จะหาโดยได้จากหนังสือ วารสาร เอกสาร วิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ และสิ่งตีพิมพ์อื่น ๆ โดยใช้ค่าเฉลี่ยของปริมาณขยะตลอด 1 ปี 2 นะคะ จะเป็นจำนวนบุคคลในมหาวิทยาลัยต่อปริมาณขยะค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมีจำนวนนักศึกษาและบุคลากรประมาณ 29,774 คนค่ะ และมีปริมาณขยะประมาณ 30 ตันต่อวัน หรือคิดเป็น 10,950 ตันต่อปีนะคะ 3 ส่วนประกอบของปริมาณขยะ จะประกอบไปด้วยขยะอินทรีย์ร้อยละ 51 ซึ่งแบ่งเป็นใบไม้ กิ่งไม้ ร้อยละ 17 และเศษอาหารร้อยละ 34 ขยะทั่วไปร้อยละ 24 ขยะรีไซเคิลร้อยละ 24 และขยะอันตรายร้อยละ 1 ค่ะ 4 นะคะ จะเป็นจำนวนนักศึกษาและประชากร ปริมาณขยะภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ปัจจุบันในปี 2557 มีจำนวนนักศึกษาและบุคลากรทั้งสิ้น 29,774 คนค่ะ ซึ่งในอดีตมีการเพิ่มขึ้นของนักศึกษาในแต่ละปีร้อยละ 5-10 ตามการพัฒนาของมหาวิทยาลัยค่ะ 5 นะคะ จะเป็นจำนวนบุคคลในหน่วยงานภายในพื้นที่ค่ะ ภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ จะมีหน่วยงานภายนอกอีก 2 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ จะมีบุคลากร 2,688 คนค่ะ และสถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติเอเชีย มีจำนวนนักศึกษาและบุคลากร 1,700 คนค่ะ 6 นะคะ จำนวนบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อภายในพื้นที่ นอกจากนี้แล้วในแต่ละวันยังมีบุคคลภายนอกเข้ามาติดต่อราชการภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นจำนวนมาก คิดโดยเฉลี่ยประมาณ 1,000 คนต่อปี ในแต่ละวันประชากรจะผลิตขยะเฉลี่ยคนละ 1 กิโลกรัมต่อคนและต่อวันค่ะ 7 นะคะ ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่ทั้งหมด ดังนั้นในแต่ละวันจะมีขยะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยประมาณ 35.16 ตัน หรือ 35,162 ตันต่อปีค่ะ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนข้อที่ 8 จะเป็นจำนวนประเภทของขยะค่ะ ซึ่งจะสามารถจำแนกขยะได้ 4 ประเภท คือขยะอินทรีย์ร้อยละ 51 ขยะทั่วไปร้อยละ 24 ขยะรีไซเคิลร้อยละ 24 และขยะอันตราย หรือติดเชื้อร้อยละ 1 ซึ่งขยะอินทรีย์จะแยกออกได้เป็นเศษอาหารร้อยละ 34 กิ่งไม้ร้อยละ 17 ค่ะ นี่ก็เป็นการคาดการณ์ปัญหาขยะภายในมหาวิทยาลัยนะคะ จะมี 1. ปริมาณขยะภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ คาดการณ์ว่าประเทศไทยเมื่อเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปี 2558 นี้ค่ะ 2 นะคะ จะย่อมส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ จึงมีความต้องการในการใช้ทรัพยากรขึ้น และมีประชากรที่มากขึ้น ซึ่งปัจจุบันแล้ว ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้ปริมาณขยะนะคะ เพิ่มขึ้นมากด้วย 3 นะคะ คาดการณ์ว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจะมีจำนวนนักศึกษาและบุคลากรเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยร้อยละ 15 ต่อปีค่ะ ดังแสดงจำนวนประชากร การคาดการณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึง พ.ศ. 2567 ค่ะ 4 นะคะ เป็นการคาดการณ์ปริมาณขยะในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 ถึง 2567 โดยกำหนดให้อัตราการผลิตขยะที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.3 เมื่อประเทศไทยมี GDP เท่ากับร้อยละ 10 จิกะนะคะ จากตารางนี้นะคะจะเห็นได้ว่าการคาดการณ์ปริมาณขยะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปีเลยค่ะ ปัญหาขวดพลาสติกเป็นปัญหาหนึ่งที่เราพบเห็นทั่วไปภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ เพราะว่าผู้คนที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัย และส่วนอื่นๆในศูนย์รังสิตจะนิยมซื้อเครื่องดื่มที่ใส่ในขวดพลาสติก เพราะว่าสะดวกและหาซื้อได้ทั่วไป จึงทำให้ปริมาณขยะจากขวดพลาสติกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และจำนวนถังขยะที่ไม่เพียงพอต่อการรองรับจำนวนขวดพลาสติก จะทำให้มีการทิ้งในที่ที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่น ทางเดินต่างๆ ภายในอาคาร ในแหล่งน้ำ และส่วนอื่นๆ นะคะ กลุ่มของพวกเราจึงเห็นว่าการช่วยให้คนหันมาสนใจการทิ้งขวดพลาสติก จะช่วยให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตของเราดูสะอาดขึ้น ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัย จึงเป็นที่มาของตู้รับซื้อขวดพลาสติกค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของ part ที่ 2 นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินี นิลวงศ์ รหัสนักศึกษา 5810460989 ค่ะ จะมาพูดต่อเรื่องถังขยะอัจฉริยะนะคะ ในส่วนของตู้รับขยะ Machine Reverse Vending Fund Machine หรือตู้รับคืนขยะรีไซเคิลอัตโนมัติ Refund Machine หรือเรียกว่าตู้ Refund คือตู้รับซื้อขยะรีไซเคิลอัตโนมัติ เปลี่ยนขยะรีไซเคิลเป็นเงินในรูปแบบต่างๆ โดยผู้ใช้สามารถนำขวด PET ย่อมาจาก โพลีเอทิลีน เทเรฟทาเลตค่ะ พลาสติกใส หรือกระป๋อง มาหยอดที่ตู้เพื่อให้เครื่องตรวจสอบคิดเป็นเงินหรือสะสมเป็นแต้มเพื่อนำไปแลกเป็นความสนุกอื่นต่อไปได้ค่ะ ประวัตินะคะ กรมควบคุมได้มีการจัดทำโรดแมปการจัดการขยะพลาสติกในปี 2562 ถึง 2570 โดยลดและเลิกใช้พลาสติก 7 ชนิดภายในปี 2565 ในขณะที่ขวดพลาสติก PET ที่มีกระบวนการ Polymerization ค่ะทำให้ขวดน้ำพลาสติกถูกผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ 100 ครั้ง ดังนี้ขวด PET จึงเป็นขยะที่สามารถแยกได้ เมื่อผ่านกระบวนการก็จะสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้หลายครั้ง แต่การแยกขยะก็ยังเป็นเรื่องที่กลุ่มคนบางคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เนื่องจากอาจจะยังขาดแรงจูงใจที่ชัดเจนในการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ดังนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา Refund Machine หรือตู้แลกขยะอัตโนมัติที่ต้องการเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยอาศัยเทคโนโลยีเป็นตัวกลางในการให้ผู้คนหันมามีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะมากขึ้นค่ะ คุณอนนท์นะคะ เป็นเจ้าของบริษัทรีฟันจำกัด สตาร์ทอัพ เจ้าของผลงาน Refund Machine ตู้แลกขยะอัตโนมัติ เปิดเผยว่า เดิมมีการทำธุรกิจรับซื้อของเก่ามานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องการจัดการขยะเท่าที่ควรนัก เพราะการจัดการขยะต้องมีการคัดแยกที่ชัดเจน เพื่อนำไปรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น จึงได้นำนวัตกรรมมาพัฒนาตู้รีไซเคิลอัตโนมัติที่มีลักษณะเหมือนตู้ ATM เอาไว้รับซื้อขยะรีไซเคิลอัตโนมัติ โดยเริ่มพัฒนาตู้แรกในปี 2560 เป็นตู้สำหรับขายขวดพลาสติก จนกระทั่งถึงปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 40 ตู้ค่ะ ชีนนะคะ ตู้รับขยะอัตโนมัติ จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทำให้มีปริมาณขยะที่ต้องทิ้งเยอะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเงินค่าจ้างคนเก็บกวาดทำความสะอาด เสียทั้งเงินค่าธรรมเนียมการทิ้งขยะ 3 ก็คือคนเก็บก็เก็บกลับไม่หมด คนเก็บใช้เวลากับการคัดแยกขยะที่ได้มา ก็ไม่มีเวลาไปเก็บขยะที่ทิ้งใหม่ หรือแยกขยะขายได้ตังค์เยอะแล้วก็ไม่ไปเก็บ พักบ้างอะไรบ้างค่ะ ถังขยะมีแยกไว้ 4 ถัง แต่รถเก็บมี 1 คัน คนเก็บก็ต้องรวมกัน หรือมีคนทั้งผิด 1 คน มีคนทิ้งผิด 1 คน ก็ต้องมานั่งแยกใหม่อยู่ดี ขยะมันถูกทิ้งรวมกันจนปนเปื้อน จนเละเทะค่ะ อยากคัดแยกขยะก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนอย่างไร เริ่มต้นยังไง ทำงานจบอย่างไรค่ะ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ทำงานสำหรับการใช้งานของ Refund Machine จะมีการบอกข้อมูลการคิดมูลค่าของที่รับเข้า ตัวเลือกการใช้บิล มีภาพผู้กำลังใช้งานพร้อมภาพของสิ่งที่เข้าไป และยังมีพื้นที่สำหรับวิดีโอโฆษณาต่างๆ ที่มีช่องวงกลมรับสินค้า มีการบอกสถานะด้วยไฟ LED สีต่างๆ และมีช่องรับบิลสลิปในตำแหน่งที่หยิบจับง่าย ด้านล่างเป็นช่องเก็บสินค้าที่ได้เข้ามา มีภาชนะบรรจุสะดวก ผู้ดูแลสามารถจัดการต่อได้ง่ายดาย เมื่อนำขวดไปใส่ในช่องรับขวด เครื่องก็จะประเมินราคาของขวดนั้นๆ สำหรับราคาจำหน่ายขวดผ่านตู้อัตโนมัติ พลาสติกใสขวดเล็ก 10 ขวด 1 บาท และขวดพลาสติกใหญ่ 5 ขวด 1 บาท ส่วนของราคาตู้ Refund Machine ประมาณ 120,000 บาท สำหรับรุ่นปี 59 โดยราคาปัจจุบันสามารถติดต่อได้ที่ refill.com ค่ะ ทำงาน การทำงานเริ่มต้นใช้งานได้ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนคือ 1 กดปุ่ม Refund บนจอเพื่อเริ่มใช้งาน 2 กดเลือกเมนูสำหรับหยอดขวด ได้แก่สะสมแต้มสมาชิกและบริจาค 3 ใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อสะสมแต้มไว้แลกของรางวัล 4 สแกนบาร์โค้ดโดยการพลิกขวด หันด้านบาร์โค้ดขึ้นให้จอเห็นค่ะ 5 กดปุ่ม Refund อีกครั้งเพื่อยืนยันเมื่อใส่ขวดครบ และ 6 ขั้นตอนสุดท้ายเลือกรับหรือไม่รับใบเสร็จตามความต้องการค่ะ แนะนำนะคะ พลาสติกใส PET ที่ตู้รีฟันรับได้แก่ขวดน้ำ น้ำอัดลม น้ำชา น้ำหวานต่างๆ โดยต้องเป็นชนิดสีใสเท่านั้น เครื่องจะไม่รับขวดพลาสติก PET ที่เป็นสีต่างๆ หากเป็นสิ่งของนอกเหนือจากขวดพลาสติกใส เครื่องจะไม่รับเข้าไป และหากเข้าไปแล้วมีสิ่งแปลกปลอม เครื่องก็จะคืนกลับมา พร้อมขึ้นไฟสถานะสีแดงค่ะ ที่ตั้งของตู้ถังขยะนี้นะคะ ก็จะมีที่แสนสิริ ปตท.เซ็นทรัลเวิลด์ เดอะไลน์ เทยิน เดอะมอลล์ สยามดิสคัฟเวอรี่ มีที่มหาลัยก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์ และมหาลัยจุฬาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthida Jomsak จะมานำเสนอต่อจากเพื่อนนะคะ การที่เราเนี่ยนำถังขยะอัจฉริยะเข้ามาใช้ในมหาวิทยาลัยทำให้ลดปัญหาขยะได้จริง แต่ใช่ว่าทุกคนก็จะร่วมมือ เราจึงต้องมีตัวช่วยมาเป็นสิ่งจูงใจก็คือการนำแอปพลิเคชันเข้ามาใช้นะคะ โดยแอปพลิเคชันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันการสะสมแต้มและการแลกสินค้าฟรีของทางร้านอาหารต่างๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อดึงดูดให้นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยเข้าร่วมนะคะ โดยหลักการง่ายๆก็คือจำแนกแต้มขยะตามขยะแต่ละประเภทนะคะ โดยใช้งานที่ตู้ที่มี QR code ซึ่งผู้ใช้เนี่ยจะต้องสมัครบัญชีการสะสมแต้มไว้ในแอปพลิเคชันก่อนนะคะค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะจัดแคมเปญที่เป็นสิ่งในจูงใจในการสะสมแต้มหรือรับแลกของด้วยนะคะ หรืออาจจะพัฒนาแอปพลิเคชันและตู้ขยะให้มีความสอดคล้องมากขึ้น มีการใช้งานได้หลากหลายและหลายพื้นที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งการทำงานของแอปพลิเคชันนะคะ หลักการทำงานง่ายๆก็คือจะมีการจำแนกประเภทขยะและกำหนดเกณฑ์คะแนนว่าแต่ละประเภทได้คะแนนเท่าไหร่ต่อชิ้นหรือต่อ1หน่วยนะคะ โดยแต้มที่ได้เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในระบบบัญชีของเรา ซึ่งในแต่ละเดือนทางมหาวิทยาลัยสามารถกำหนดได้นะคะกำหนดแต้มในการแลกของไว้เพื่อให้นักศึกษามีแรงจูงใจมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตาราง point เพื่อเข้าไปแลกของนะคะ โดยจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. สะสมแต้มแลกรางวัลนะคะในการสะสมแต้มเนี่ยจะเก็บอยู่ในรูปแบบของมูลค่าของในรูปแบบrefund point นะคะ โดยผู้ใช้เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกก่อน 2. สะสมแต้มแลกรางวัลนะคะ ต่อ ก็คือผู้ใช้เนี่ยค่ะ สามารถนำคะแนนสะสมไปแลกของรางวัลต่างๆ โดยการไปกดแลกรางวัลที่หน้าตู้ refund ค่ะ 3 นะคะ เมนูแลกของรางวัลนะคะ รางวัลที่ได้จากการสะสมเนี่ย คะแนนของตู้ในกลุ่มนั้นนะคะ เมื่อกดปุ่มแล้วสมาชิกจะต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่สมัครไว้แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นเข้าสู่หน้าเลือกของ แล้วก็รอรับของรางวัลได้เลยค่ะ สรุปนะคะ ถังอัจฉริยะเนี่ยสร้างมาเพื่อลดปัญหาขยะภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งการคัดแยกขยะด้วยตัวของเราเองเนี่ยจะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยในการคัดแยกขยะได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งมีการสร้างแรงจูงใจจากรายได้และผลตอบแทนจากการคัดแยกขยะนะคะ เพื่อให้ปริมาณขยะในมหาวิทยาลัยเนี่ยลดลง ซึ่งพวกเราจะมีการเริ่มจากการคัดแยกแบบง่ายๆ จนไปถึงแบบขั้นละเอียดนะคะทำให้ปัญหาขยะในมอเราเนี่ยลดน้อยลงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะ กลุ่มถังขยะนะคะอัจฉริยะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ